สอบเข้าม.4 เรื่องการกระจายพหุนามนะฮะทำอย่างไรมาดูกันนะครับโอเค อันนี้จะเป็นเรื่องของการกระจายพหุนามกำลัง3กับกำลัง4นะฮะ โดยให้กำลัง1มาเนาะเริ่มต้นจาก a บวก b นะครับเท่ากับ1นะ วิธีการนะครับเราจะทำให้เป็นกำลัง3ใช่ไหมโอเคงั้นกระจายกำลัง3เลย ก็จับยกกำลัง3ทั้ง2ข้างนะครับได้ a บวก b ทั้งหมดยกกำลัง3เฮ้ยสูตรว่าไงสูตรการกระจายกำลัง3อ่ะ นะก็หน้าบวกหลังทั้งหมดยกกำลัง3มีสูตรว่าหน้ากำลัง3บวก3หน้ากำลัง2หลังบวก3หน้าหลังกำลัง2แล้วก็บวกใครหลังยกกำลัง3โอ้โห นะฮะม.3 ต้องรู้เลยนะฮะ <laughs> ไม่รู้เสร็จนะฮะทำบ่ได้นะฮะ หน้าคือ A หลังคือ B จัดไปนะครับตัวแรกตอบว่าอะไรครับหน้ากำลัง3 A กำลัง3บวก3หน้าคือ A ยกกำลัง2หลังก็คือ B บวกกับ3หน้ากำลัง2หลังหน้าคือ A หลังก็คือ B ยกกำลัง2นะตามสูตรนี้นะฮะแล้วก็บวกครับหลังยกกำลัง3 B กำลัง3เท่ากับใคร1นะครับ แล้วเราก็ดูว่าสิ่งที่เขาให้มาคืออะไรนี่ไงตัวช่วย เดี๋ยวจัดรูปก่อนนะฮะนี่ A ใช่ไหม A กำลัง3นี่ B กำลัง3ใช่ไหมบวกกันใช่ไหม A กำลัง3บวกกับ B ยกกำลัง3เอาได้แล้ว1ตัวนะครับแล้วก็จากการดึงตัวร่วมตัวนี้นะครับดึงตัวร่วมนะฮะมีเลขตัวที่เหมือนกันก็คือเลข3ตัวที่เหมือนกันอีกทีก็เหมือน A นะครับตัวที่เหมือนกันอีกก็คือ B ดึงออกมานะครับ ดึง3ไปแล้วดึง A ออกแล้วดึง B แล้วเหลือ A ตัวหนึ่งนะฮะจากกำลัง2เหลือกำลัง1นะฮะ ดึง3ออกมาแล้วดึง A มาแล้วดึง B มา B มี2ตัวดึงเหลือ B ตัวเดียวนะครับจับเท่ากับ1ไปนะครับ แล้วแทนค่าในสิ่งที่เรารู้นะครับก็คือ a กำลัง3บวก b กำลัง3นี่ไงโจทย์ให้มาเป็นเลข4นะ a b รู้ไหมไม่รู้ a บวก b รู้ไหมรู้สิเป็นเลข1นะครับเท่ากับ1ไป เดี๋ยวหา ab ได้ไหมได้เลยนะฮะ ab ได้ 3ab คูณ1ได้ 3ab นะครับเท่ากับ
1ตั้งย้าย4ไปลบเหลือลบ3
นั้น ab มีค่าเท่าไหร่ก็เอา3หารตลอดนะฮะเอา3จากคูณย้ายไปหารนะฮะกลายเป็นเลขลบ1ตัวนี้จะเป็น keyword สำคัญในการหา กำลัง4นะครับ เริ่มต้นจากตัวเดิมครับนะฮะ a บวก b กับอะไรครับ1ใช่ไหมเริ่มต้นจาก a บวก b เท่ากับ1จากนั้นถ้าจะให้ถึงกำลัง4นะฮะเราต้องเริ่มยกกำลัง2ก่อน ต้องเริ่มยกกำลัง2ก่อนนะฮะ ส่วนยกกำลัง2ว่าไงหน้า บวกหลังทั้งหมดกำลัง2มีสูตรว่าอะไรนะ มีสูตรว่า หน้ากำลัง2บวก2คูณหน้าหลังบวกหลังกำลัง2ไปสูตรนี้นะสูตรที่2นะฮะที่เราเจอนะครับ ได้ a กำลังสองหน้าคือ a หลังคือ b นะ บวกกับ2หน้าหลัง 2ab บวกหลังกำลังสองก็ b กำลังสองเท่ากับใคร1ไงนี่ไงรู้ไหม รู้ไหมรู้ไหมรู้ไหม นะรู้ไหมรู้ไหมไม่รู้นะครับแต่เรารู้อะไรครับรู้ a คูณ b ใช่ไหมเท่ากับอะไรลบ1ก็2คูณลบ1นะครับ แล้วแสดงว่าเราจะหา a กำลังสองแล้วก็ b กำลังสองจับคู่กันได้นะครับก็จับเท่ากับ1งั้น a กำลังสองบวก b กำลังสองมีค่าเท่าไหร่ล่ะก็อันนี้เท่าไหร่ลบ2ใช่ไหมย้ายข้างมาบวกนะครับก็กลายเป็นบวก2แสดงว่า a กำลังสองบวก b กำลังสองก็จะมีค่าเป็นเลข3ไปโอเคไหม แล้วไงต่อเฮ้ยถ้าอยากได้กำลัง4ทำไงว้าวอยากได้กำลัง4ทำยังไงดีล่ะ เดี๋ยวขอต่อกระดาษนิดนึงครับ โอเคต่อกระดาษเรียบร้อยแล้วครับนะ <laughs> อยากได้กำลัง4ใช่ไหมโอ้ยกกำลัง2ทั้งสองข้างดีเรามี a กำลัง2 b กำลัง2ยกกำลัง2ทั้งสองข้างไปเลย3ก็ต้องยกกำลัง2นะครับได้อะไรล่ะได้เป็นก็ใช้สูตรหน้าบวกหลังเหมือนเดิมนะฮะหน้าบวกหลังก็หน้าคือ a กำลัง2หลังคือ b กำลัง2นะกลายเป็นเท่าไหร่ครับหน้ากำลัง2 a กำลัง2ทั้งหมดยกกำลัง2 2หน้าหลัง 2a กำลัง2คูณ b กำลัง2บวกหลังกำลัง2ก็ b กำลัง2ทั้งหมดยกกำลัง2ไปนะฮะเท่ากับ9นะครับ มันก็จะได้ a กำลัง4แล้วนะ2 2ซ้อนคูณกัน เลขชี้กำลังซ้อนกันคูณกันนะครับนะเลขชี้กำลังซ้อนกันคูณกัน2 2เป็น4ได้ b กำลัง4ได้แล้ว1ตัวนะฮะ แล้ว2ตัวนี้ a กำลัง2 b กำลัง2รวบได้ไหมรวบเป็น ab ได้ไหมยกกำลัง2ได้ต่างก็ยกกำลัง2นะดึงไปข้างหน้าข้างหลังเลยนะครับจะเท่ากับ9นะครับดังนั้น ab เท่าไหร่ a คูณ b ได้เท่าไหร่ a คูณ b เมื่อกี้ได้ลบ1นะฮะลบ1ยกกำลัง2สิคูณ2ไป ลบ1ยกกำลัง2แล้วคูณกับ2ไปเท่ากับ9นะฮะก็ได้ a กำลัง4บวก b กำลัง4เรียบร้อยแล้วเนี่ย ดังนั้น a กำลัง4บวก b กำลัง4มีค่าเท่าไหร่อันนี้ก็ ลบ1คูณกัน2ครั้งได้1แหละคูณ2ได้2ใช่ไหมย้าย2ไปลบ9ตั้งลบ2คำตอบคือ7นั่นเองโอเค